เรื่องเล่า อาโอกิกาฮาระ สวัสดีครับ ญี่ปุ่นในความคิดของพวกเรา คือดินแดนแห่งความสวยงาม ความมีระเบียบวินัย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ในอีกมุมหนึ่ง ญี่ปุ่นก็เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ ตำนาน และสถานที่ต้องคำสาปที่แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังหวาดกลัว เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ คือประสบการณ์จากทริปเรียนจบของผมและเพื่อนๆ ทริปที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ของฝากบางชิ้น ไม่ควรถูกนำออกมาจากที่ของมัน กลุ่มของเรามีกัน 4 คนครับ มีผม ตั้ม เพื่อนซี้ของผมที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่ม มันเป็นพวกรักการผจญภัย ชอบเรื่องลี้ลับ และมีความบ้าบิ่นเกินคนปกติไปหน่อย มิน แฟนของคิม และแจน เพื่อนผู้หญิงอีกคนที่ค่อนข้างขี้กลัวเหมือนผม เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน 10 วัน ทุกอย่างสนุกสนานมาก จนกระทั่งวันสุดท้ายก่อนกลับ คิมก็ได้เปิดเผยโปรแกรมพิเศษ ที่มันแอบวางแผนไว้คนเดียว กูจะพาพวกมึงไปอาโอกิกาฮาระ คิมพูดด้วยแววตาเป็นประกาย แค่ได้ยินชื่อนี้ ผมกับแจนก็มองหน้ากันด้วยความรู้สึกสยอง ป่าฆ่าตัวตายน่ะเหรอ ป่าที่อยู่ตีนภูเขาไฟฟูจิ ที่ที่คนนับร้อยนับพันเลือกไปจบชีวิต ที่ที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณอันทุกข์ทรมาน มึงบ้าไปแล้วเหรอคิม เขาห้ามเข้าไปนะเว้ย นั่นมันสำหรับพวกนักท่องเที่ยวขี้กลัว พวกเรามันสาย dark tourism ไปดูให้เห็นกับตาสักครั้ง มันจะเจ๋งแค่ไหนวะ ผมพยายามห้าม แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายด้วยความเกรงใจ ผมกับแจนก็ต้องยอมตามใจมัน บ่ายวันนั้น เราสี่คนไปยืนอยู่ที่ปากทางเข้าป่าอาโอกิกาฮาระ บรรยากาศมันน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ป่าตรงหน้าเรามันทึบและเงียบ เงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีเพียงป้ายเตือนสติเป็นภาษาญี่ปุ่น ที่เขียนไว้ว่า ชีวิตเป็นสิ่งมีค่า โปรดคิดถึงครอบครัวของคุณ เราเดินเข้าไป ข้างในนั้นต้นไม้สูงใหญ่บิดเบี้ยว ปกคลุมหนาแน่นจนแสงแดดแทบส่องลงมาไม่ถึงพื้น อากาศเย็นและชื้น เราเห็นเชือกสีต่างๆ ที่ถูกผูกโยงไว้ตามต้นไม้ เป็นเครื่องหมายที่คนทิ้งไว้ เพื่อว่าพวกเขาจะเปลี่ยนใจและเดินกลับออกมา แต่เชือกส่วนใหญ่ มันนำทางลึกเข้าไป และไม่เคยถูกเดินย้อนกลับ นั่นไง กูบอกแล้ว บรรยากาศโคตรสุดยอด คิมพูดพลางหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป แต่แล้วมันก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันคือเข็มทิศโบราณ ที่ตัวเรือนทำจากทองเหลืองที่เก่าและขึ้นสนิม หน้าปัดกระจกของมันร้าว และเข็มทิศก็ชี้สเปะสปะ มันถูกฝังอยู่ใต้ใบไม้และมอส ราวกับถูกทิ้งไว้ที่นี่มันนานแสนนาน เฮ้ย ของวินเทจ คิมร้องอย่างดีใจ แล้วก็ก้มลงไปหยิบมันขึ้นมา คิม วางลงนะเว้ย ผมตะโกนห้าม ของในที่แบบนี้ห้ามเอาไปนะ อะไรของมึงวะตั้ม แค่เข็มทิศเก่าๆอันเดียว เจ้าของเขาคงไม่อยากได้คืนแล้วล่ะน่า พูดจบ มันก็เอาเข็มทิศอันนั้นยัดใส่กระเป๋าเป้ของมัน วินาทีที่มันทำแบบนั้น ผมรู้สึกได้ถึงลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดผ่านตัวไป พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบา ที่ฟังไม่เป็นภาษา และความรู้สึกเหมือนมีสายตานับร้อยคู่กำลังจ้องมองเราอยู่ในเงามืดของป่า เราสี่คนรีบเดินกลับออกมาจากป่าในวันนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่า เราไม่ได้กลับออกมาแค่สี่คน แต่มีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่าง ได้ติดตามเราออกมาด้วย การหลอกหลอนเริ่มต้นขึ้นในคืนนั้นที่โรงแรมในโตเกียว คิมที่เคยเป็นคนร่าเริงและพูดมาก กลับกลายเป็นคนเงียบขรึมและซึมเศร้า มันบอกว่านอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงคนร้องไห้ และเสียงคนกระซิบเป็นภาษาญี่ปุ่น ดังอยู่ข้างหูตลอดเวลา มิ้นแฟนของมันก็เริ่มหวาดกลัว เธอบอกว่าบางครั้ง เวลาที่เธอมองคิมในความมืด เธอจะเห็นเหมือนมีเงาของเชือกคล้องอยู่ที่คอของคิม และเข็มทิศอันนั้นก็เริ่มแสดงความผิดปกติ คืนหนึ่ง เราตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงกึก กึก กึก เมื่อเปิดไฟดูก็พบว่า เข็มทิศอันนั้นมันตกอยู่บนพื้น และเข็มของมันกำลังหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่ง ทั้งๆที่มันควรจะพังไปแล้ว พร้อมกับอุณหภูมิในห้องที่เย็นลงจนน่าขนลุก เราทุกคนรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เราพยายามบอกให้คิมเอาเข็มทิศไปทิ้ง หรือนำไปคืนที่เดิม แต่คิมกลับปฏิเสธ ไม่ได้ มันเป็นของกูแล้ว พวกมึงไม่เข้าใจหรอก มันรู้สึกเหมือนมันเป็นเพื่อนคนเดียวที่เข้าใจกู แววตาของมันตอนที่พูด ว่างเปล่า และน่ากลัว เราเดินทางกลับกรุงเทพ พร้อมกับคำสาปที่ติดตามมาด้วย อาการของคิมทรุดหนักลงเรื่อยๆ เขากักตัวเองอยู่ในคอนโด ไม่ยอมไปทำงาน ไม่ยอมเจอหน้าใคร ผมได้ตัดสินใจไปเยี่ยมมัน และสภาพที่ผมเห็นทำให้ผมแทบช็อก ห้องของคิมมืดและเย็น มีกลิ่นอับชื้นเหมือนดินในป่า และทั่วทั้งห้องมีเชือกฟาง สายไฟ และเศษผ้า ถูกขึงโยงไปมาจนเต็มห้อง เหมือนใยแมงมุม ไม่ต่างอะไรจากป่าอาโอกิกาฮาระ คิมนั่งอยู่กลางห้อง เขาสะดุ้งเมื่อเห็นผม มึงมาทำไม ออกไป พวกเขาไม่ชอบให้ใครเข้ามา ใครวะคิม ใครคือพวกเขา ผมถาม คิมชี้มือที่สั่นเทาไปรอบๆห้อง ก็พวกเขาไง คนที่ยืนอยู่ตามมุมห้องนะคนที่ห้อยหัวลงมาจากเพดานนะมึงไม่เห็นเหรอ พวกเขากำลังมองมึงอยู่ ผมมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมรู้แล้วว่า เพื่อนของผมกำลังถูกความสิ้นหวังของป่าแห่งนั้นกลืนกิน ผมกับแจนและมิ้นตัดสินใจว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง เราวางแผนจะบุกไปที่ห้องของคิม เพื่อเอาเข็มทิศอันนั้นออกมา แล้วนำไปให้พระที่วัดทำพิธี และนั่นก็คือการตัดสินใจที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม เราไปถึงคอนโดของคิมในตอนกลางคืน ประตูไม่ได้ล็อก ทันทีที่เปิดเข้าไป เราก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่เสียดแทง และกลิ่นดินที่รุนแรง ภายในห้องเชือกที่เคยขึงไว้ บัดนี้หนาแน่นขึ้น จนแทบจะไม่มีทางเดิน เราได้ยินเสียงสะอื้นไห้ดังมาจากในห้องนอน เราค่อยๆแหวกม่านเชือกเข้าไป และภาพที่เราเห็นก็คือ คิมกำลังยืนอยู่บนเก้าอี้ ที่กลางห้อง และที่คอของเขามีบ่วงเชือกคล้องอยู่ ปลายเชือกอีกด้าน ผูกติดกับคานพัดลมเพดาน เขากำลังจะฆ่าตัวตาย คิม อย่าทำแบบนั้น มิ้นกรีดร้อง คิมค่อยๆหันมามองพวกเรา แต่ใบหน้านั้นไม่ใช่ใบหน้าของเพื่อนผมอีกต่อไป มันบิดเบี้ยว และดูเหมือนมีใบหน้าของคนอื่นอีกหลายคนซ้อนทับอยู่ ดวงตาของเขากลวงโบ และน้ำเสียงที่พูดออกมา ก็เป็นเสียงของคนหลายคนที่พูดพร้อมกัน ปล่อยเราไปเสียที ที่นี่มันไม่มีทางออก เราสามคนพยายามจะพุ่งเข้าไปช่วย แต่ก็เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นขวางอยู่ เราถูกผลักกระเด็นออกมา ปั้ง ประตูห้องนอนปิดกระแทกใส่หน้าเราอย่างแรง เราได้แต่ทุบประตูและตะโกนเรียกชื่อเพื่อน แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือเสียงเก้าอี้ที่ถูกถีบจนล้มลง ตามมาด้วยความเงียบ ตำรวจสรุปคดีว่าคิมฆ่าตัวตาย เนื่องจากอาการของโรคซึมเศร้ารุนแรง แน่นอนว่าเรื่องเล่าของพวกเรา เรื่องป่า เรื่องเข็มทิศไม่มีใครเชื่อ และที่น่าแปลกคือ เข็มทิศอาถรรพ์อันนั้นก็ได้หายไปจากห้องของคิมอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเหตุการณ์นั้น กลุ่มของเราก็แตก ผมไม่เคยได้เจอมิ้นท์หรือแจนอีกเลย บาดแผลจากโศกนาฏกรรม มันลึกเกินกว่าที่มิตรภาพของเราจะแบกรับไหว เรื่องนี้คืออุทาหรณ์สำหรับนักท่องเที่ยวสาย Dark Tourism ทุกคน ว่าจงให้ความเคารพต่อสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความตาย อย่าได้นำสิ่งของใดๆออกมา เพราะของฝากบางชิ้นไม่ได้นำความทรงจำกลับมา แต่มันนำเอาความสิ้นหวังของเจ้าของเก่ากลับมาด้วย และเมื่อป่าแห่งความตายได้เลือกคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหน สุดท้ายคุณก็ต้องเดินกลับไปหามันอยู่ดี สวัสดีครับ